ไปแหย่มันก่อนน่ะ
มันไม่รู้ว่า
ไปแหย่มันก่อนนะ
มันไม่รู้ไม่รู้
เออ แล้วจะได้นอนเหรอ ไม่ได้นอนแล้ว ไปแหย่มันน่ะ ทีนี้เป็นไงล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
สวัสดีนะคะทุกคน เมื่อป๊ามานอนกลางวันนะคะ ป๊าไม่เคยขึ้นมานอนกลางวันได้เลย
มันไม่มี
ชวนเล่น เล่นไม่ได้อย่าโยนนะ เพราะว่าพื้นไม่ได้ปูไง เดี๋ยวมันกระโดดไปรับ แล้วจะแบบ ลื่น อ่ะ คันคัน เดี๋ยว เดี๋ยวได้อาบน้ำ เดี๋ยวได้อาบน้ำ เอาคันคัน โอ๊ย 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 โอ๊ย
มากจะเป็นแผล
เดี๋ยวเป็นแผลลูกเกามาก
แผล
เอานอนดีๆ นอนดีๆ นอนกับป๊าดีๆ เออ แค่นั้นแหละ ดีไหมอ่ะ นอนกับป๊าดีๆ นอนกับป๊าดีๆ ป๊าพุงออกค่ะ
ทีเนี้ยเออ
เออ
เป็นไง
อะ มันเป็นลิงอ่ะ
หนึ่งห้านาที
คุณจ่อยมันเป็นลิงค่ะ เออ โอเคนะ ป๊าเขาเลยหลับนะ หาดใหญ่ฝนตกทุกวันเลยเหรอคะ บ้านแม่โอ๋อะแค่ครึมๆมาค่ะ ไม่รู้ว่าฟ้ามันมัวมัวนี่คือมัวเพราะว่าฝนหรือมัวเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า ขอบคุณมากๆนะคะ ติดตามมาตั้งแต่แพนด้าแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ที่ยังอยู่กับเราอยู่เนาะ อ่ะ หันตูดให้เพราะว่าแม่ลงไปถ่ายข้างล่างไม่ได้ค่ะ คิดว่าคาดว่าถ้าลงไปจะกลายเป็นเหยื่อรายที่สองอะค่ะ ควรอยู่บนหิ้งนี้ ควรอยู่ในร้านนี้ อ่ะพาเพลินก็นอนไปไปเอาลูกเค้งตึ้งดิ เค้งตึ้งดีๆเออ
ข้างหลังคิดเรื่องอะไรคิดเรื่องอะไรนอน
แม่โอ๋ยอยู่กรุงเทพค่ะ
คิดเรื่องนอนดีๆสิ
บ้านอยู่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าคุณยายอยู่ที่ลพบุรีเนาะ แม่โอ๋อยู่บ้านปาที่กรุงเทพ
อ่า
ไปแล้วเหรอ มอกเหรอ
ไปห้านาที หนึ่งสอง
นอนไปแม่แค่ถ่าย แม่ไม่เล่นด้วย ยืนบนนั้นแล้วแอร์มันลงหัวแล้วมันเย็น
น้องแต่ถุงขนม
มองแต่คางไม่ให้หรอก
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน โตเร็วมากพาเพลินขวบสามเดือนแล้วค่ะ
น้ำหนักยี่สิบเก้าจุดหก
น้ำหนักเมื่อวานนี้ที่ไปฉีดวัคซีนบำรุงข้อมาเนาะ น้ำหนักหนัก ยี่สิบเก้าจุดห้า กิโล อยู่เท่านี้แหละค่ะ ขึ้นขึ้นลงลง ยี่สิบเก้าจุดห้า บ้าง ยี่สิบแปดจุดห้า บ้าง แล้วแต่แม่โอ๋ก็ควบคุมให้น้องหนักอยู่เท่านี้แหละค่ะ เฮ้ยจะไปแล้วอะป๊า น้องมันจะหลับ ไม่ใช่ อ้าว พาเพลินอาจจะมอกแล้วไม่ใช่หรอ เห็นจะตาจะปิดโอ๊ย
นอกนี่หาหลับนี่ไง
โน ไปไม่เอาเห็นไหม ลงมาแล้วจะกลายเป็นเหยื่อมัน ไปแล้วขึ้นร้านแล้ว
พาเพลิน
ไม่เอาแล้วขึ้นร้านแล้วค่ะ เข้าร้านแล้วเข้าร้านแล้ว ไม่เอาแล้ว
เพลิน
อุ้ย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 
อุ้ยเดี๋ยวแผลท้อง
ไปแล้วเข้าร้านแล้วค่ะ พอเข้ามาแล้วมันจะกลายเป็นเหยื่อมัน ออกไปแล้วจะกลายเป็นเหยื่อมัน
เออผมดูให้
เออ
นะ
ดื้อมากค่ะ พาเพลินดื้อมากๆจะเปลี่ยนชื่อเป็นอีดื้อแล้วค่ะ
มาก ดีมากมาก
ใช่ไหม พาเพลินดื้อมากเนี่ย แอร์มันลงหัวแม่เย็น
ก็นั่งอยู่
นั่งแล้วมันก็ เห็นไม่หมดค่ะ เดี๋ยวทับโทรศัพท์ iPad แตก อ่ะ มองอะไรล่ะ เวลากินข้าวก็ยังไม่ถึง เพิ่งจะบ่ายสาม ไปนอนสงบสติอารมณ์กับป๊าปะปะ ป๊าไปนอนดีๆปะปะไปนอนนะ ได้เวลานอนมาไปให้ป๊าเกาหูให้แบบเนี้ย แล้วก็ร้องเพลงด้วย ลูกหมาตัวน้อยน้อย นั่งเครื่องบินมาจากอุบล ตัวเล็ก แสนสุขสน พลังเหลือล้น ชื่อพาเพลิน เอาไปนอนข้างๆป๊าให้ป๊า ให้ป๊า กล่อม เฮ้ย ไม่ใช่ ไปนอน
อะไรแล้ว
มันจะกินทั้งวันนะคะ โน
คุณดีมากเลยนะรสชาติเนี่ยฮะ
ไม่มีสกุลเลย ค่อมหัว ค่อมตัวเขา
อืม เนี่ย
โอ้โห
ทั้งกัดทั้งแทะอะไรก็ไม่รู้โอ้ย
ไม่ได้นอนและ แม่ป๊าเขาถึงไม่ขึ้นมานอนบนห้องไงคะ เขาถึงนอนกับป๊าข้างล่าง ไอ้นอนกับปู่ข้างล่าง นอนตรงบนเตียงอ่ะ
โอ้ย
พอขึ้นมาแล้วไม่ได้นอน
นอนเลย
เนี่ยไอ้จ่อยมันจะกวนอยู่แบบเนี้ย
ขึ้นมาให้เป็นเหยื่อแท้ๆนะ
ขึ้นมาเป็นเหยื่อให้มันรับฟัน
อืม
จ่อยมาแล้วค่ะคุณเอกราช
มาเพลิน อ้วนปะเนี่ย
ตูดใหญ่ ตูดใหญ่
อ้วนปะเนี่ยอ้วนปะเนี่ยฮะ
พาเพลิน หันตูด
เพลิน ตุยแม่ทำไมอ่ะหันไปนู่นหันไปนู่นโอ้ย
พาเพลิน
ป้าแขนเจ็บ โอ้ย
ป๊าเขาแขนไม่ค่อยดีค่ะ เวลาไปไหนแม่โหต้องเป็นคนจูงพาเพลินแทน
อืม
เรายังนึกไม่ออกเลยว่าวันที่ยี่สิบห้าน่ะที่น้องไป น้องต้องไปงานที่ทองหล่อเนี่ย มันจะเป็นยังไง งานไบเทค แต่ว่าในบูธของทองหล่อเนาะ ว่าจะไหวไหมเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย โอ๊ย
โอ้ยอะไรฮะฮะ โอ้ย
<laughs>
กัด
ป๋าร้องอะพาเพลิน
โอ้ย
พาเพลินป๋า ป๋าร้องไห้แล้ว แบตไม่หมดเลยสิคะมันหมดไปแป๊บเดียวเองพอป๊ามันขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแบบที่เห็นเนี่ยเลยค่ะ พาเพลิน พาเพลิน <laughs> กระโดดกระโดดเฉยเลยแม่จะเอาไม้ตีกระโดด ยัง
หลบแม่ดีกว่าหลบแม่ดีกว่าเว้ย นี่ นี่นี่ แม่ช่วยดีกว่าเว้ยแม่ช่วยดีกว่า
วิโดนท้อง พาเพลิน
แม่ช่วยดีกว่าแม่ช่วยดีกว่า
ยังยัง โวยเหรอ
ก็จะเล่นกัน
ตัวเองเล่นเบาๆกับป๊าเขาสิถ้าเล่นเบาๆแม่ก็ไม่เข้าไปยุ่ง
เล่นกัน นี่
<laughs> ไม่ให้แม่ยุ่งโวยวายไม่ให้แม่ยุ่ง
ให้แม่ช่วยอ่ะ
ก็พาเพลินเล่นแรงกับแม่อะไอ้เล่นแรงกับป๊า
เออ
ไม่พอใจไม่พอใจ
จะให้แม่ช่วยอ่ะ
เออ ตัวเองเล่นเบาๆกับแม่สิเอ้ยเบาๆกับป๊าสิ
เออ
แน่แน่
เออ
เล่นเบาๆ โวยวายโวยวาย แน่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 
แม่ช่วยนะแม่ช่วยนะแม่ช่วยนะ
แน่แน่ เบาๆกับป๊าเขา <laughs> มันไม่ให้แม่ยุ่ง มันไม่ให้แม่ยุ่ง
ไปไป เฮ้ยโอ้เขาเล่นแรงอ่ะ
พอเล่นแรงป๊าเจ็บมาก
แม่ช่วยด้วยแม่ช่วยด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวยังยังทำป๊าทำป๊า ทำป๊าเหรอทำป๊าเหรออืม
แม่ช่วยด้วยแม่ช่วย ด้วยแม่ช่วยด้วย
ทำป๊าอืม
โอ้ย แม่ช่วยโอ้ยโอ้ย
พาเพลินหยุดหยุด
อาเพลิน
หยุดป๊าเจ็บ
อุ้ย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 
อุ้ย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 
อาเพลิน
ล้อฟันนะล้อฟันนะ
อาเพลินอาเพลินอุ้ยแม่ตีนะแม่ตีนะ
นี่แหละ หลับตาปี่นะแต่แบบ ไม่หยุดยัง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 
แม่ตีนะแม่ตีนะ
หยุดไหม
แม่ตีนะแม่ตีนะนี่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 
มันสั้นใช่ไหมไม้เนี้ย มันสั้นใช่ไหมแม่มีไม้ยาวนะแม่มีไม้ยาวนะ มันร้ายกาจดูสิคะป๊าไม่ต้องนอนนะ ป๊าต้องลงไปนอนกับปู่ละ
พอพอพอ พอแล้วพอแล้วเลิก
เออ
เลิก เลิกยัง
เออ
เลิกยัง
ป๊าดุแล้วนะ
เลิก
ป๊าเอาจริงแล้วนะ
ยัง ยังไม้มาไม้มาเอาไม้มาไม้มาเลิกยัง เลิกยัง เลิกยัง ไม่กลัวหรอก พอเลิกไปแล้ว
เห็นไหมแล้วเขาก็ไม่ได้นอนพัก
ไปแล้ว
ป๊าไปนอนตรงกับพ่อข้างล่างเลย
นั่งลงนั่งลงสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดีสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆน่ารักน่ารักไง
ไม่น่ารักแล้ว เออ เออ
นี่นี่นี่ นี่ ดูเลยกัดตรงนี้เออ เอากัดตรง นี่แน่อืมเอาสิ
<laughs>
ขนเต็มปากเลย ตัดปากนะตัดปากนะตัดปากนะ
<chuckles> มันเข้ามาในร้านไม่ได้ค่ะไม่เป็นไรอยู่ในร้านมันเข้ามามันกระโดดเข้ามาไม่ได้แต่ถ้าเอาจริงๆนะแม่บอกว่ามันกระโดดข้ามได้ค่ะแต่ว่ามันไม่ทำ
ใช่
แต่ว่ามันไม่ทำ
ไปเล่นกับแม่แล้วไปเล่นกับแม่แล้ว แม่มีหนมแม่มีหนมแม่มีหนมนะ
ไม่สนแล้ว
เฮ้ย
นะหยิบเองพาเพลิน
ไม่ไม่ได้ห้าม ห้ามหยิบเอง
เออ
ห้ามหยิบเอง ห้ามหยิบเอง ห้ามหยิบเอง
ส่วนสูงมันเท่าป๊าแล้วอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ป๊าไปแล้วเออ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะไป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 บ๊ายบายบ๊ายบาย
หวายหวายหวายสมน้ำหน้า
บ๊ายบาย ไม่กินเลือดหมาแล้วไม่เป็นไร
เออหวายหวาย
บ๊ายบาย
หวายน่าสงสารหวา
บ๊ายบาย
ย หวายหวายหวาย จ่อยแดกเลย
บ๊ายบายนะบ๊ายบาย
เออป๊าต้องลงไปนอนข้างล่างอะ
ไปอยู่กับแม่ไปหาแม่ก่อนไปหาแม่
เออ สมน้ำหน้า
ไปหาแม่แล้วแม่ แม่หอมดิให้แม่หอมก่อนดิแม่หอม
มาให้หอมทำไมเมื่อกี้ยังกลัวใส่แม่อยู่เลย
บ๊ายบายป้าเดี๋ยวค่อยลงไป
ยังไม่ได้เวลามาให้แม่หอมทำไม เมื่อกี้ยังโวยใส่แม่ เออเออมาให้หอมทำไม เมื่อกี้โวยใครเมื่อกี้โวยใคร เมื่อกี้โวยใครใครโวย ใครโวยเมื่อกี้ใครโวยวายใส่แม่ อันแน่อันแน่ อ่าฮ่า <laughs> เอาละ กรุบกริบกรุบกริบเนาะ ใครโวยใส่แม่ ก็จะมาขนมแม่ฝันไปเถอะ ฝัน ฝันไปเถอะ ไอ้ตูดหมึก <laughs> โอเคนะคะ รีแลกซ์กันเบาๆเนาะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวต้องเตรียมทำเตรียมตัวเอานางจ่อยลงไปกินข้าวอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพเนาะ แม่โอไปแล้วนะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่อย่างเงี้ยฟัง รู้ว่าสวัสดีต้องได้หนมไง สวัสดีค่ะ เออ เดี๋ยวแม่บ๊ายบายให้พี่ก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ